สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทาครับผม วันนี้นะครับก็ได้มีลูกค้าทางไกลครับผมจาก อำเภอสว่างแดนดินนะครับจังหวัดสกลนครครับผมได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องแมกนัม140พัทนะครับ เป็นรุ่นมือหมุนครับ รุ่นนี้ก็เป็นมือหนึ่งใหม่แกะกล่องนะครับ กล่องด้านล่างนะครับแมกนัม140พัท นะครับ ตัวนี้ก็จะแถมมูเล่หน้าสีมาให้ด้วยนะครับนี่คือมูเล่นะครับที่แถมมากับเครื่องครับ เป็นมูเล่หน้าสีนะครับ นี่คือตาไฟหน้านะครับ สินค้าก็รับประกัน1ปีเต็มนะครับ รับประกัน1ปีเต็ม สินค้าก็จะมีมก.รับรองครับมก.รับรองมาตรฐานนะครับเข้าสู่ประเทศไทยครับ เครื่องยนต์ก็ผลิตที่ประเทศจีนนะครับผลิตที่ประเทศจีน แต่รับประกัน1ปีเต็มนะครับ เดี๋ยวช่างเราทำการเติมน้ำมันเครื่องครับผม วันนี้ก็ขายหลายตัวนะครับ เมื่อเช้าก็เครื่องหนึ่ง เมื่อเช้านี้ก็อำเภอป่าติ้วนะครับเมื่อเช้าอำเภอป่าติ้วเครื่องหนึ่งเหมือนกัน ป่าติ้วก็จังหวัดยโสธรนะครับใกล้ๆบ้านใกล้ๆร้านนะครับ เมื่อเช้าก็ไปส่งเองครับ นี่ครับเติมน้ำมันเครื่อง นะครับน้ำมันเครื่องก็3ลิตรครับ น้ำมันเครื่องทางร้านก็จะไม่ได้เติมแต่ยังไม่ได้เติมใส่กรองอากาศให้นะครับ คือกรองอากาศด้านหลังตรงนี้ครับ กรองอากาศด้านหลังนี่เดี๋ยวลูกค้าไปเติมเองอยู่ที่บ้านนะครับผมกรองอากาศ เพราะว่าเวลาขนส่งทางไปรษณีย์เครื่องอาจจะ น้ำมันเครื่องอาจจะหกออกมาได้ครับ เราก็เลยเติมใส่แค่ในเครื่องนะครับในตัวเครื่อง ลูกค้าก็เติมใส่แค่กรองอากาศก็พอนะครับเวลาถึงบ้าน นี่ครับก็มีเครื่องหนึ่งนะครับนี่ ตอนนี้ก็ เตรียมจัดส่งลูกค้าครับนี่ อำเภอ กุดชุมนะครับนี่เครื่องนี้ อยู่กุดชุม140พัดนะครับ รุ่นนี้ติดไดสตาร์ทด้วยครับ ติดไดสตาร์ทด้วย นี่ครับ ลูกค้ามาสั่งไว้เมื่อกี้ครับแล้วก็กลับบ้านไปแล้ว เดี๋ยวส่งลูกค้านะครับ ครับ เรามาดูกันต่อเครื่องเราครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้วเดี๋ยวเติมผงกันสนิม ผงกันสนิมนะครับ ตัวนี้เฟืองปั๊มเราก็เปลี่ยนให้ด้วยนะครับนี่เฟืองปั๊มด้านในนะครับเปลี่ยนเป็นของแท้ไปเลยครับ นี่ ก็เติมน้ำนะครับ น้ำให้ด้วย เติมน้ำ ตัวนี้ก็อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับผม ตอนนี้เครื่องก็ ขาดตลาดอยู่นะครับ155นี่ของหมดเป็น2 เดือนแล้วครับยังไม่เข้ามาเลย ถ้าเหลือก็140นะครับเหลือ140 125 140นะครับเหลืออยู่ของยังเหลืออยู่ครับ แต่ว่า155ตอนนี้ของหมดครับ รอดูน่าจะเข้า ภายในเดือนนี้แหละครับ แต่ก็ยังไม่แน่ใจก็ต้องรอดูอีกรอบครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันเป็นดีเซล B7 นะครับ เป็นสินค้าขายดีนะครับแมกนัม ไปตัวหน่อยเติมไปได้หลายนะ พิเศษได้แล้วเนี่ย ตาไฟหน้านี้ก็ไฟหน้าก็จะออกมาพร้อมๆกับไฟหรี่นะครับไฟหรี่ด้านข้างนะครับ ครับ เดี๋ยวมาลองเครื่องนะครับ ลองเครื่อง ฟังเสียงกันครับ ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ วันนี้ก็เตรียมส่งลูกค้านะครับอำเภอกุดชุมใกล้ๆนะครับ ห่างจากร้านเรา30 กิโล ตัวนี้ก็ส่งทางไปรษณีย์นะครับเครื่องนี้อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร นะครับ นะครับ ตามไฟหน้าครับ นี่ ก็ โอเค เบาๆ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องเดินเบาครับ เบาเบาๆให้เบาๆ พอไปอีก ไปหอดไปเดี๋ยวไปหอดเลย พอ โอเคครับผม ก็ได้ลองเครื่องเรียบร้อยนะครับทีนี้เตรียมจัดส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวแพ็คเครื่องแพ็คใส่ลังนะครับผม เตรียมจัดส่งลูกค้านะครับอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองกันเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0627545665 094-469-9224 ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ